กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อแชนแนลเด้อพี่น้อง คลิปนี้กะสิไปต่อแมงจีซอนกันเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หลายส่ำใด หรือต่อแบบง่ายๆ เนาะพี่น้อง บ่ได้อิหยังมากมายเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สุทางอันน้องนุ่นพากันเก็บแล้วพี่น้อง กะต่ออยู่ในโรงงานนี่นะพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวแล้ว <coughs> ได้ยินเสียงบ่ ต่อแบบง่ายๆ
นั่นๆๆๆ โอ้โห บินเยอะๆ ไต่เยอะๆ เยอะๆ มาเลยนะ
ทักมาทางใดเนาะ
บ่าวบัวลากับอันผู้สาวเพิ่นกำลังเก็บแมงจีซอนอยู่พี่น้อง
น้องนุ่น น้องนุ่น
น้องนุ่น น้องนุ่นเก็บแล้ว เก็บแล้ว เก็บแล้ว
สบายดีชาวยูทูบทุกคน มื้อนี้เฮาอัน
โอ้ ใส่น้ำมันสิบ่ตายบ่น่ะ
ตายนั่นแหละเฮ้ย
แล้วแมงจีซอนมากันนะ
เฮามีอันวิธีที่ว่าจับ
แมงจีซอนแบบง่ายๆ
ซอนแบบง่ายๆ เนาะทุกคน ถือว่าเอาแบบให้เห็น เอาแบบให้เบิดเลยก็ได้
คุณนะ ต้องมีไฟอันแมงแหม มันจั่งอันนั้นเนาะ
บุญนั้นน่ะมันบินอยู่เนี่ย เนี่ยมาน่ะ
นั่นเด้ มันบินมานั่นน่ะ
อุปกรณ์ของเฮาก็คือมีลำโพง แล้วก็โทรศัพท์เชื่อมบลูทูธเปิด แล้วมันก็สิบินมานะพี่น้อง เจ๊คำเพิ่นกำลังไล่คุบอยู่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ย้านหยัง นี่ๆๆ แป๊บ นี่มานั่งถ่าเอาอยู่นี่ นี่โลดนี่ หม่องเสียงนี่
ไง
เอาละนะ สอง สอง
นี่นี่
บ่ได้
เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน จั่งฮุบเข้ามา มีน้ำ
บ่ ให้มันไต่โลดอันนี้ มันบ่บินบ่วะ บินแล้วเนาะ
ได้แล้ว
ต้องเอาน้ำออกก่อน
นี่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 
คุบนู่น คุบนู่น
เอ้า ชนลูกบาด
มันสิตายแล้วคันปลาน้ำมันเนาะ
นั่น
บินน่ะ เห็นบ่
บินไปเร็ว มันสิบินไปเบิดเลยล่ะ
โอ้โห สอง สอง สาม
สามตัว
เจ้าต้องถ่ายอันแบบจี้ๆ นี่มันมาบินมา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ
เมื่อกี้มันมาบักหลายเนาะ
เอาเก็บนู่นเก็บ เก็บนู่นเก็บ ไม่ใช่เหรอ
ไปส่องไม่ได้อะไร
บ่เห็นดอก
เห็นน่ะ
เห็นอยู่หน่อยหนึ่ง
เอาตอน
พี่น้องยั่วๆ อยู่
เบิ่ง
บ่ได้ เออ บ่นั่นจังถ่าย มันมีน้ำ มันก็ตายแล้วอะ
นี่นะ มาอีกแล้ว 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 แป๊บ น่าเห็นบ่
นี่ล่ะ นู่น
นู่น นู่น เก็บนู่น
นั่งเก็บ
นู่นอยู่นี่
โอ้ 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 โอ้ย
ได้แล้ว
มันลงเลย ลงแล้วมัน
ต้องไปไล่ มันสิมาลงนี่เบิดนี่
จับแล้ว จับแล้ว
นี่ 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 นี่
ไปเสมอไป
ผู้ชาติทาโลกขนาดนี้
ต้องเอาเชือกไฟอันนี้บ่
นี่ นี่ นี่
มันมาเลย
นี่
นี่ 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 อ่ะ จับละ จับ จับ จับ
เข้าหูอีอิ่งขนาด
ผู้ข้างหลังผู้
พูด นั่น นั่น นั่น
ม่วน
นั่น มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ฟ้อนเก็บผู้แล้วขนาดนี้
นั่นน่ะ
เอาไฟโคมอันไปเยื่องไว้อยู่อันข้างคลองแหละ อันเปิดอยู่หั่นบ่ แฮ่งก็สิบ่หลายบ่
มันจับยาก มันบ่แม่นคือพื้นซีมังอันนี้ได้เด้อ
เออ
มันตกลงมันหมุนจัดๆๆ อยู่ได้
เออ
เห็นบ่ บ่ว่าเฮ็ดมื้อนั้นได้สองโต
เออ
เปิดบ่พอเท่าไรซะ มันเดิกพร้อมแล้วมึง นี่มันบินย่างๆ
เอาเปิดเสียงแฮงด้วยเฮ้ย
นั่นๆๆ
ล่านะ
จำแล้ว
จำแล้ว
มันต้องเอาตู้เจ้
ล่ายังลูก
ต้องเอา
เจ้เราพวกนี้ที่ผ่าจะใส่เนาะ
นี่นะ
โอ้ย
อ๋อ
ผู้
อุปกรณ์ของเฮาก็บ่ได้มากมายเลยพี่น้อง
โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง MP3 เครื่องหนึ่ง
แม่น แล้วก็ไฟ
ไปเมือไป
เดี๋ยวรอมันบินมาจักหน่อย
อิ่มหนึ่งแล้ววะ นั่นๆ
นั่นๆ ข้างล่าง ข้างล่าง
ตำใส่บักหุ่งอิ่มหนึ่งแล้ว
เนี่ย คุบคุบคุบ
มื้อวานนี่จนเมื่อย แล่นเก็บนั่นนี่นะ
อ้าว ของแนวผู้
นะมานั่ง
ของแนวผู้เดียวเนาะ
แม่
นี่
คือเงียบ
เริ่มได้หลายแล้ว
ยังบ่ได้เบิดเลย มันก็มาเรื่อยๆ เพราะมันมาเป็นบาทเป็นช่วง
เดี๋ยวจะไหม้แล้วนะ เอาทั้งเกียร์
ข้างล่าง ข้าง นี่ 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 นู่นนี่ นู่นนี่ เก็บเร็วๆ
เก็บเลย เก็บ เก็บ
ผู้ตัวหนึ่ง
ผู้ตัวหนึ่ง ผู้
สาย นี่
เออ
เอาไปเจ๊
บาดมันมาพร้อมกันว่านี่เขาทำนั่นมาเก็บอยู่นี่
เอฟ แบบง่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องมาก <laughs> โอ้ย ถืกแข้วสาวนุ่น ถืกแข้วเพิ่น
นี่ เอ้ย ตัวหนึ่งผู้มาอีกแล้ว แล้วกำลังมา
ไปสาย
นี่ผู้
เนี่ย
ทั้งแล่นทั้งไห้มาได้หา ทั้งบินทั้งสมปีเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ปั๊บ
คุบ คุบ คุบ
เรียบร้อย นี่ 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 น่ะ มามอบได้แล้ว
นั่นเจ๊ <laughs> หากินแบบง่ายๆ โดยมื้อนี้
นี่แหละ ทุกคนถือว่าวิธีนี้นี่ง่ายที่สุด ถ้าผู้ใดว่ามีพื้นที่ใกล้ ใกล้หนอง ใกล้แบบมันซุ่มเนาะ แล้วมันก็สิมีแมงจีซอน เพราะฉะนั้นแหละคือเครื่องอุปกรณ์ง่ายๆ เนาะ มีหนึ่ง
MP3 โทรศัพท์
แล้วก็สองโทรศัพท์เชื่อมต่อแล้วก็เปิด
เปิดเสียง
แล้วก็มีแสงไฟเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่มีไฟฟ้าก็ให้ถือแบบไฟโคมใหญ่ๆ
เห็นหลายคนเขาเฮ็ดแนวนี้แหละ อันไปขุดกะซาม ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳ ແລ້ວກໍເອົາໄຟນະໄປຈີ່ລົງໃສ່ກະຊາມຊີ້ເດ້ ແລ້ວກໍເປີດ MP3 ມັນກໍ
ບໍ່ຕ້ອງເກັບຫັ້ນນະ.
ເອີ ແບບບໍ່ຕ້ອງເກັບ ມັນບິນລົງນ້ຳເລີຍເດ້ ມັນກໍໄຕ່ລົງມາ ມັນກໍລົງນ້ຳເລີຍຊີ້ເດ້. ຈັກມື້ ຈັກມື້ຊະ ເຮົາຕ້ອງເອົາແບບນັ້ນ. <laughs> ແຕ່ວ່າມື້
ຄັນເຮັດກໍໄປເຮັດຢູ່ໃກ້ວິດແສງໄຟ.
ເອີ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍຊິພາກັນເກັບຢູ່ແຖວອັນໜ້າໂຮງງານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ໃຫ້ໝູເກັບແດ່ ໃຫ້ໝູເກັບແດ່.
ເກັບ ເກັບ
ນູ່ນໆ ເກັບແລ້ວ. ອຸ້ຍ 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 ອຸ້ຍ
ເອີ ສັ່ງມັນຢືນ
ເອົາ ໃສ່ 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 ໃສ່
ໂອເຄ ນັ້ນຕົວໜຶ່ງພຸ້ນ ພຸ້ນຕົວໜຶ່ງ.
ໃສ
ໄປແລ້ວ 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 ໄປແລ້ວ.
ຈະໄດ້ກໍງົງນຳແມງຊອນແລ້ວ.
ມີນີ້ແຕ່ຂ້າງຂໍ້ອັນນີ້ນະ.
ຢ້ຽມ
ນັ້ນໆໆ ມາອີກແລ້ວ ນີ້ໆໆ.
ເອົາເກັບນູ່ນເກັບ.
ບໍ່ໄດ້ ຈະບອກໃຫ້ມັນຢຸດໂລດໄດ໋.
ຢຸດ ບໍ່ຊິວ່າເດ້.
ຢຸດ ຢຸດນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ມາອີກແລ້ວ ຜູ້ສອງ ສາມ ສີ່
ພຸ້ນ ສອງ ສາມ ລາ ເອົາໄໝລາ.
ຂີ້ແຕກເຫຍ
ນັ້ນທາງຫຼັງນີ້ ນີ້ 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 ນີ້ຕົວໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ຢຸດ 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 ຢຸດ. ພີ້ຕົວໜຶ່ງ ພີ້ຕົວໜຶ່ງ. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຄ່ອຍຊັດເດ້.
ມັນມາເອງລະຊະ
ມັນມາເອງ.
ເປີດແຟລຊກ່ອນ ແນ່ ໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ລົງອີກແລ້ວ ສອງ
ບໍ່ຕ້ອງຍ່າງໄປຫາມັນດອກ.
ເອີ
ນີ້ລະຕົວໜຶ່ງ ນັ້ນໆໆ ເອົາ
ເອົາ ເອົາ ເອົາແມ່ລູກ
ເອົາແມ່ ເອົາແມ່
ເອົາແມ່ນຸ່ນນະ ເກັບນຸ່ນ ເກັບ. ມີຕົວໜຶ່ງລະ ພີ້ ພີ້.
ດຽວມັນມາເອງດອກ. ມັນໝົດເລີຍ
ໝົດເດ້
ໝົດ ໝົດ
ໝົດໄວຂະໜາດ.
ນັ້ນໆໆ ຢຽບແປັບ.
ນ້ອງນຸ່ນເປັນຜູ້ເຊຍ
ເກັບຈົນເມື່ອຍ ຊິດັບບາດນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ.
ວ້າວ
ໂອ້ ມາອີກແລ້ວນີ້ ຫຼາຍ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ
ປາດ ມັນບິນຢູ່ເທິງພຸ້ນ ມັນບິນໃສ່ສະປອດໄລຢູ່ເທິງ.
ເອີ ເອົາລົງອີກ
ຄືວ່າສຽງໄປຮອດໃສນະແມ່ນມາປຸບ
ເນາະ ເນາະ ນີ້ຢູ່ໂຮງງານນີ້ແຫຼະ ມັນມາຕາມອັນສະປອດໄລ.
ສຽງຮອດໃສນະມາເບິດ.
ອ້າວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ຄຸບ ຄຸບ ນີ້ຕົວໜຶ່ງເລີຍ. <laughs> ນີ້ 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 ນີ້ໃສ່ເລີຍ ນີ້ ນີ້ ໄປແລ້ວ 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 ໄປແລ້ວ.
ບໍ່ໄປໃສດອກ.
<laughs> ເອົາໄດ້ບໍ່ບາດນີ້? ເອົາ ຄຸບ ຄຸບ ເອົາ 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 ໄດ້ບໍ່ບາດນີ້?
ເກັບໃສ່ມືນີ້ຄື
ມັນຄືອອກເລີຍ
ມັນຄົບ ເຂົາວ່າມັນມີແຂ້ວໃຫຍ່.
ກະເລີ່ມ ນັ້ນເດ້ນະ ຕົວໜຶ່ງ. ເອົາ ໃສ່ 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 ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍຂົ້ວແລ້ວ ພໍຂົ້ວແລ້ວ ພໍຂົ້ວແລ້ວ. ນັ້ນ ບິນລົງມາໃນຫົວນັ້ນ. <laughs> รอ รอ รอพี่น้อง เดี๋ยวมันก็บินมาอีก
โอ้ย ขี้ดิน
คุบแบบง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวมันก็สิมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ
มาอีกแล้ว
ได้ยินเสียงแล้วมันก็จะบินมาตกแวบ ตกแวบ ตกแวบ นี่นั่งเก็บเอา เก็บเอา ง่าย ปอกกล้วยยังยากเพิ่นว่า ผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปเฮ็ดเนาะ ผู้ใดที่มีหนองสา
โตใหญ่แท้
มีหนองสาแบบมีบ่อนซุ่มๆ บ่อนแมงจีซอนอยู่ แล้วก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเนาะทุกคน ถือว่าสิ่งดีๆ มาบอกกล่าวให้ทุกคนเนาะ เพราะว่าไปขั่วนี่มัน ถือว่าเป็นทำเป็นธุรกิจก็ได้เนาะ ไปขายกิโลหนึ่งก็ห้วย 100 กว่าบาทเท่านี้
โลหนึ่งก็แพงอยู่แล้ว
ส่วนมากไปขายให้พวกที่เลี้ยงไก่ เขาให้ไก่ตีหรือว่าไก่ชนนี่แหละเนาะ
บ่ตี
บ่ตี
บ่ตี บ่ตี
บ่ตี
นี่ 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 เอานี่
นี่ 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 บ่ได้เบิดง่าย
เบิดคืนก็ได้
บ่ เบิดคืนก็ได้
โอ้ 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 เบิ่ง เบิ่งแน่น่ะ อาจจะฮู้
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
วิ่งอยู่ทางหลังน่ะ ทางหลังน่ะคุณ
เตี้ย เตี้ย ออกมา เตี้ย ออกมา
เอ้ย เพิ่นย้านเอ้ย เตี้ย ยังตั๊กแตนบ่ล่ะ
นั่นน่ะ ตัวใหญ่นี่ พี่ๆ ตัวหนึ่งนี่ เอื้อ เอื้อ
ไม่ใช่ มันอยู่ในขี้ดิน
บ่แล้ว มันปอดปอดขึ้นมาเลย
มันอยู่ในขี้ดินนี่เนาะ
นี่ คันจะฮู้แนมขึ้นเทิงๆ นั่นน่ะ มันแวบลง
มันสิมาอีกเนาะ ขึ้นมาซั่น
ถ้ามันฮ้องเนาะ
แต่ว่าแล้ว เด้ๆๆ มาแล้วคนเดียว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ นางเอก
เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าสิได้หลายขนาดไหน มาเด้อ เบิดสุผู้สุคน มาเก็บแมงจีซอนนำกัน เห็นบ่ ป๊าด
หลายอีหลีเด้อ
เท่าใดโต
แล่นอยู่ว่าอยู่ว่า
แตกเซลๆ มันมาแล้วมันก็มาจึ้งจะลืออยู่นี่ เก็บ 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 เก็บขนาดนี้ เก็บหลายๆ เก็บหลายๆ
ໂອ້ ແລ່ນ ມັນລະເປັນດິນຊີມັງເນາະ ຖືວ່າເກັບເອົາແບບງ່າຍໆເນາະທຸກຄົນ. ຖືວ່າປັບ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 ມານີ້ ຖືວ່າເກັບເອົາໂລດ. ບ່າວເອື້ອເກັບຜູ້ດຽວບໍ່ຢາກໄຫວ ຖ້າປ່ອຍໃຫ້ມັນມາຫຼາຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກັນເນາະທຸກຄົນ ຂອບອົກຂອບໃຈທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາຊົມເນາະ ທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລ ທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາກົດຕາມ ກົດຕິດຕາມເນາະ. ກໍຝາກຄລິບນີ້ໄວ້ເປັນຜົນງານອັນชิ้ນໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ຄວາມຮູ້ເນາະ ໄດ້ຄວາມຮູ້ ໄດ້ວ່າຫຍັງ ໄດ້ທັງຄວາມຮູ້ ແລ້ວກໍໄດ້ທັງປະໂຫຍດເນາະ ຕໍ່ວິຊາຫາກິນຂອງແຕ່ລະມື້ເນາະ. ຖ້າເກີດວ່າຜູ້ໃດວ່າງໆເນາະ ຜູ້ໃດມີເວລາ ກໍເອົາລອງໄປເຮັດເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ ມີໂທລະສັບ.
ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ມັນຊິບິນມາແລ້ວມັນກໍຕົກແວບ ຕົກແວບລົງ. ດຽວຊິປ່ອຍໃຫ້ມັນສີຫຼາຍໆໂຕສາກ່ອນ ບ່າວເອື້ອຊິເຂົ້າໄປເກັບ. ນະ ບິນມາອີກແລ້ວ ເຫັນບໍ່ ຕົກແວບລົງອີກແລ້ວ. ຜູ້ ໂຕໜຶ່ງມາອີກແລ້ວ ຜູ້ ບິນມາຢູ່ເທິງຜູ້ກໍມີ ເຫັນບໍ່ ນະ ໃຕ້ໂຕະ ໄຕ່ມາແລ້ວ. ອຸ້ຍ ສອງໂຕ ສາມໂຕ. ຖ້າບໍ່ຄຸບ ມັນກະບິນໜີເນາະ. ເຫັນບໍ່ ສອງໂຕ ໄປເກັບກ່ອນນະ. ເກັບຜູ້ດຽວວັນນີ້. ຍັງມາເລື້ອຍໆ ຍັງມາເລື້ອຍໆ. ແໝ ເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ຜົນງານທີ່ເຮົາໄດ້ ກະບໍ່ແມ່ນໜ້ອຍໆເດີ ເປັນໂລພຸ້ນເດີນີ້ເດີ ເປັນໂລພຸ້ນເດີນີ້ເດີ.
ບໍ່ໂລກໍເຄິ່ງໂລ.
ເກືອບໂລພຸ້ນແລ້ວ.
ໂລ ມັນມີແຕ່ໂຕເປ່ງໆເລີຍ.
ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆ
ມັນ ແຊບໆ.
ປາດ ເບິດສຸຄົນ.
ເວົ້າມານ້ຳລາຍແຕກເລີຍ.
ບ່າວບົວລາເພິ່ນກະຈັບເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ ເບິ່ງໜ້າຄົນກັບແມງກີຊອນ.
ຄືກັນບໍ່? ຄືກັນເນາະ.
ຈັບເອົາຢູ່ໃນຂ້າງໂຮງງານເລີຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງ່າຍໆ.
ມີໄດ້ ມີກິນໄດ້ສອງໂຕບໍ່?
ເອີ ແມງຈີນາຍ ແມງຈີນາຍໄດ້ສາມໂຕ ແມງຈີນາຍແມ່ໄຂ່ ນີ້ແມງຈີນາຍດຳ.
ຊິຂັງໄວ້ໃສ? ຂັງໃສ່ນີ້ບໍ່?
ກໍຊິຂັງໃສ່ຫັ້ນລະວ່າ ອັນນີ້ເທໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງຊື່. ປາດ ມີແຕ່ໂຕຕຸ້ຍໆເດ້.
ເອີ ມີໂຕໃຫຍ່ໆເປ່ງ.
ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆຕຸ້ຍໆ.
พี่น้อง คลิปนี้บ่าวเอื้อเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เบิดแหน่เด้อ เบิดสุผู้สุคน คลิปนี้ก็ได้ไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ เนาะ บ่าวบ่ล่ะ สบายดี